Emote in front of a camera at Believer Beach or Lazy Lake เราจะต้องไปเต้นหน้ากล้องที่เมือง Believer Beach หรือว่า Lazy Lake ก็ได้ ถ้าเป็น Lazy Lake นะคะ ก็จะเป็นบ้านที่อยู่ทางขวาล่างที่มันมีสระว่ายน้ำนะคะ มีสระมีกล้องนะคะ ขาดเค้กอย่างเดียว เอ้ยไม่ใช่นะคะ เราก็มาเต้นที่หน้ากล้องได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดไม่ทันก็จะตายแบบนี้นะคะ ไม่เป็นไร เอาใหม่นะคะ ก็มาดูกันที่ Believer Beach บ้าง location ของกล้องที่อยู่ที่ Believer Beach เนี่ย มันจะอยู่ที่ชายหาดเลยค่ะ มันจะอยู่ที่สะพานไม้นะคะ ก็มาที่ตรงกล้องนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็เต้นจะเป็น emote ไหนก็ได้นะคะ emote ซื้อ emote ฟรีได้หมดเลย อย่างอันนี้ไซก็จะเต้นเป็น emote ฟรีนะ ถ้าจำไม่ผิดของ Travis นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสะดวกเมืองไหนไปเมืองนั้นนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องไปทั้งสองเมืองนะ เพราะว่าพอเพื่อนๆเต้นไปที่จุดเดียวเนี่ย มันก็จะผ่าน quest ให้แล้ว แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเต้นค้างนานแบบนี้ด้วยค่ะทรายเต้นไว้เอาแบบเผื่อไปเก็บภาพใน replay เฉยๆเนาะ Support กันได้โดยการไปที่ Item Shop กด Support a Creator ที่อยู่ทางด้านขวาล่าง พิมพ์ Beauty and the Bed กด Accept จากนั้นก็ซื้อสินค้าได้ตามปกติเลยค่ะ